น ยู ที สองศูนย์สี่ บวกนะครับ เราสามารถวัดอุณหภูมิได้ครับ เซลเซียสหรือว่า ฟารัดนะครับ วัดได้ทั้งสองค่านะครับ ขั้นตอนการใช้งานก็ ต้องถอดสายนี้ก่อนนะครับ ถอดสายวัดออกนะครับ จากนั้นเราต้องใช้สายตัวนี้ครับ อันนี้ซ็อกเก็ตที่เสียบกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือตัววัดอุณหภูมินะครับ คอมสีดำนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ จากนั้นนะครับเปิดเครื่องนะครับ เราจะหมุนมาที่ตัวนี้ครับ F ฟารัดหรือว่าเซลเซียสนะครับ นี่ครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า C นะครับ สลับเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ แปดสิบหกนะครับฟาเรนไฮต์ เป็นเซลเซียสนะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเซลเซียสนะครับ แปดสิบเจ็ดฟาเรนไฮต์นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็เอาตัวนี้ไป ไปวัดในส่วนที่เราต้องการวัดนะครับ ก็ขอจบการ แนะนำแค่นี้ครับ สวัสดีครับ